สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ มาดูหมาน้อยนะคะ เช่นเดิมนะคะ หมาน้อยตอนนี้นะคะ กำลังเริ่มจะหิวแล้วนะคะ หลับปุ๋ยเลย อ้าว พากันนอนตาตื่นสายจังเลยนะคะ ตื่นสายเลย ยังไม่ตื่น เจ้าตัวนี้หากินแล้ว อ๋อ แต่เจ้านี้ยังไม่ตื่นเลย แม่ก็ยังไม่มาให้นมเลยนะคะ ตอนนี้แม่ก็ยังไม่มาให้นมเลย ไอ้เจ้าตัวนี้ไปหากินข้าวแล้ว อ้าว หิวข้าวกันแล้วเหรือนี่ ไอ้ตัวอิ่มตัวนั้นสงสัยอิ่มแล้วนอนแป๋เลย ตื่นตื่นตื่น อย่าตื่นสายเลย อ้าว ตื่นสายกันจังเลยนี่ แม่ให้นมหรือยังหนอ โอ้โห เจ้าตัวนั้นหลับปุ๋ยเลย ตื่นสายสงสัยไม่กินนมอิ่มละมั้งนี่ แม่มาให้นมละมั้งนี่ เมื่อคืนนี้แม่ไม่ได้ไปที่สวนยาง แม่คงนอนด้วยใช่ไหม เห็นไหม แม่ก็ไม่ค่อยอยู่ด้วยนะคะ รำคาญนะคะ เพราะว่าวุ่นวายเหลือเกินนะคะ ถ้าวิ่งเข้ามานี่ก็กินนมกันยกใหญ่เลยนะคะ อะไร ออดแอดแอดแล้ว เริ่มจะหิวแล้วเหรอตัวนี้ สงสัยตัวนี้เริ่มจะหิวแล้วนี่ ไปหากินข้าวแล้วนู่น ยังไม่ได้ให้ข้าวเลยนะ หิวแล้ว หิวแล้ว ถ้าเราไม่ถามทำที่ขังไว้กวนเรานะคะ ออกมายุ่งเลยนี่ อ้าว หิวกันแล้วเหรอ เริ่มหิวกันแล้วเนาะ ไปไป สนิมมาให้นมลูกเร็ว มานี่ มานี่ มา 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 ถ้าให้นมลูกจะเอากระดูกหมูให้กินเร็ว ไปให้นมลูกไป เข้าไปให้นมลูก จะเอากระดูกหมูให้กิน ไปเร็ว มา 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 เข้ามา เข้ามา มาให้นมลูกเร็ว ถ้าอยากกินกระดูกหมูน่ะ มา มาเร็ว มาเร็ว จะได้กินกระดูกหมู มา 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 โอ้ย ไป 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 ให้นมลูกไป ไปเร็วเร็ว จะเอากระดูกหมูให้กิน สงสัยสนิมหิวข้าวนะคะ เพราะเมื่อคืนนี้ไม่ได้เอาข้าวให้กิน เอาข้าวให้กินช่วงตอนบ่าย ตอนกินแค่ตอนบ่าย ตอนค่ำยังไม่ได้ให้กินเนาะ ก็เลยหิวมั้ง เดี๋ยวจะเอากระดูกหมูน้ำซุปให้กินนะ กินข้าวแล้วให้นมลูกนะ นะสนิมนะ อ้าวเอากระดูกให้หมาเอากระดูกให้สนิมกิน เอาให้กินเลย นี่อ้าว ตอนนี้กินกระดูกนะคะเอาไปกินหลังบ้านมัน ชนเด้ แถวนั้นเดี๋ยวมันก็เหยียบกระดูกเด้อ้าวแห้นใหญ่เลยนะคะตอนนี้ได้กินกระดูกหมู แห้นกระดูกหมูก่อน อ้าว แท็กกินกระดูกเนื้อก่อนเด้อ ไอเนื้อก็ มีหรือเปล่าเนาะ มีแต่กระดูกบ่ โอ้ยน่าจะเอาเนื้อติดให้มันกินหน่อย อ่ะกินกระดูกแล้วค่อยไปให้นมลูกนะ ไม่งั้นไม่ให้กินกระดูกนะ กินกระดูกก่อน แล้วมาให้นมลูก ตอนนี้ลูกกำลังหิวนม โอ้ยนอนกอดกันอยู่เลย นอนกอดกันอยู่เลย หลับแล้วหิวหรือว่ายังไม่หิวเนาะ หลับยังไม่ตื่นกันเลยเล่นกันนะคะเขาก็มีเพื่อนเนาะเพื่อนตั้ง8ตัวนะคะก็นอนกอดกันนะคะ ถ้า ห่างเดี๋ยวพอโตนี่เขาแยกกันนะคะเดี๋ยวคนนั้นก็มาเอาไป2ตัวคนนี้ก็มาไป3ตัวเขาคงจะเหงานะคะตอนนี้อยู่ด้วยกันสนุกสนุกเลยนี่น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ น่ารักน่ารักนะคะเจ้าหมาน้อยน่ารักน่ารักตัวนอนก็นอนเจ้าหมาน้อยน่ารักน่ารักจุ้ยจุ้ยจุ้ยไม่ได้ผอมนะคะมีแต่ตัวอ้วนๆนะคะย่าให้ข้าวให้นมนะคะเลี้ยงสมบูรณ์นะคะมีแต่ตัวอ้วนๆนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่ค่ะ อ้อนทำไม อ้อนทำไม อ๋ออยากกินนมแล้วเหรอ นี่ค่ะไม่ได้มีตัวผอมนะคะขนาด8ตัวนะคะยังสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะ ไอ้เจ้าล่าเจียวก็อ้วนเริ่มอ้วนแล้วนะนุ่น ล่าเจียวนู่นเริ่มอ้วนแล้วนะลาเจียวเป็นลูกสุดท้องนะคะเพราะว่าตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะถ้าตัวไหนเล็กกว่าเพื่อนก็เป็นลูกสุดท้องนะคะอ้าวไอ้เจ้าตัวนี้ทำไมถึงนอนปุ๋ยจังวะเขาเหยียบหัวไปก็ไม่ตื่นเลย โอ้ อะไรเห่าอะไร โอ้โหเห่าเป็นอีกด้วยเห่าอะไรครับโอ้โห มีการเห่าอีกด้วย นี่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ